สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บคือเก่าครับผม วันนี้เราได้เนื้อเสือมาครับผม เนื้อเสือร้องไห้ เสือเน้นๆนะผม หลังจากนั้นเรามาล้างออกครับ ล้างออกด้วยน้ำสะอาดก่อนครับผม นี่ครับ ถูออกครับ ว่าเราซื้อ เนื้อมาจากไอ้ตลาดสด เพราะว่ามันอาจจะสกปรกครับผม อย่า เดี๋ยวพ่อล้างเนื้อก่อนลูก นี่ครับ เสือครับ เสือเน้นๆครับ นี่ครับ เนื้อ เสือของเขาครับผม งามๆครับ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เสือโอ้ย เสือพี่น้องจะค้ำกันพี่น้องโอ้ยงามโพด แล้ว โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง พาพี่น้องย่างเสือแซ่บๆมื้อนี้ แพ้ออกดีพี่น้องเอ้ย นี่เป็นลูกสาวครับ
สวัสดีค่ะ
จ้ากันเด้อ จ้ากัน
คือจ้าแล้ว
จ้ากัน
อันนี้ค่ะเดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อ
จ้า
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณแม่ต่อ
เนื้อเอาพี่น้อง เสือครับผม หลังจากนั้นไปหมักน้ำกันครับ ปลาเน่าก็เริ่มแดงนะพี่น้องเริ่มห้องดีแล้วครับ ใส่เกลือลงไปครับ หมักใส่เกลือที่พี่น้อง ชูรสครับ ใส่เกลือพี่น้องเลย เรียบร้อยครับแค่นี้พอครับผม ซึ่งมันพี่น้องเอ้ย เสีย เรียบร้อยพยายามกันครับ หลังจากนั้นเราก็มาขัดตะแกรงครับผม ตะแกรงเหล็กย่างครับผม สนิมเยอะเสียเหลือเกินต้องขัดออกครับ นี่ครับถ่านเราก็เริ่มหงดีแล้วครับผมเอาเนื้อเอาลงนะครับ เนื้อเสือร้องไห้ครับผม ย่างไปเรื่อยครับ หลังจากนั้นเรามากลับด้านครับผมพลิกกลับด้านครับ เสือของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วครับ ไม่ต้องย่างสุกมากนะครับผม ถ้าสุกมากมันจะเหนียวครับผมมันจะหยาบครับ แค่นี้พอครับผมเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผมคือเก่าครับผม มื้อนี้มีเมนูเด็ดครับนี่เสือครับผม ย่างเสือครับ ผักของเราก็สาแหน่ ผัก กาดพ่อน้องออมปลูกเองก็ครับผมธรรมชาติธรรมชาติครับผม มาครับพี่น้องครับ คำแรกครับผม แซ่บๆครับ สุดยอดพี่น้องนะ บ่ใส่อย่างไรครับพี่น้อง น้ำหมักใส่ได้เกลือผงชูรสพอแล้วครับ เบิ่งตุ้ยพี่น้องมันก็เนี่ย อู้แจ่วคนๆพี่น้อง คุณเอเล่เลยครับ เบิ้ง ดับเบิลเลยพี่น้องเอ้ย สิ่งสองตอนครับพี่น้อง นุ่ม ว้าพริกจัดจัด ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม พ่อน้องออมเพื่อเป็นกำลังใจพ่อออมทำคลิปต่อไปครับผมเมนูนี้ถือว่าเด็ดครับ ผ่านครับผม มากกดไลค์ถือใจกดแชร์ครับผม พ่อออมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปพ่อออมครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับผมฝนก็เริ่มตกครับพี่น้องมืดตึ๊บแล้ว บรรยากาศก็ ช่วงนี้หน้าฝนครับ ฝนก็จะตกขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับผม สวัสดีครับ